จอมไพรใจเพชร บทประพันธ์ของสิงขอน ตอนที่ 23 จากนั้นต่างก็ขยับตัวนั่งสมาธิเพื่อส่งกระแสจิตตามที่พันเอกถนัดแนะนำในที่แห่งนั้นจึงเงียบสงัดกระทั่งครึ่งชั่วโมงผ่านไป หนานบุญตันจึงออกเดินทางโดยให้เหตุผลว่าบริเวณนี้ไม่เหมาะจะเป็นที่แขวนถุงดักแด้เพราะไม่มีแอ่งน้ำอาบแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วย และแล้วขบวนก็เริ่มออกเดินทาง คราวนี้กลุ่มตำรวจหญิงดูจะมีชีวิตชีวาขึ้นเพราะข่าวที่ได้รับล่าสุดยังมีความหวัง อย่างที่ผู้ช่วยทูตทหารบอก พวกเธอทั้งสี่จึงกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะดาลัดถึงกับชูกำปั้นหราประกาศลั่นก้องป่าอย่างมั่นใจ คนนี้ผีปกป้องคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกฮอก็ไม่ตายฉันเชื่อของฉันแบบนี้ดาริการีบบอกงั้นถ้ารณภพรอดกลับมาเธอรับขวัญขนานใหญ่เลยนะดารัตแน่นอนฉันจัดให้ ให้อะไรถามเป็นเสียงเดียวกันรางวัลอย่างงาม งั้นฉันจะหลีกทางให้นะเพื่อนเพราะฉันเห็นน้ำจิตน้ำใจเธอที่มีต่อรณภพมั่นคงเด็ดเดี่ยวและก็มีมากล้นเหลือเกินฉันเองยังไม่ได้ครึ่งเธอเลย แต่รณภพชอบเธอนะดาวไม่ฉันมันเข้มงวดกับเขาจนเกินไป ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะชอบผู้หญิงแบบฉันหรอกส่วนเธอน่ะอ่อนหวานเอาใจเก่ง โอเคเอาตามนี้นะ ดาลัดกลับใจพองโตที่ได้ยินจากปากเพื่อนรักไม่ออกอาการใดๆแต่กลับครุ่นคิด เอาละวะดาวออกปากแบบนี้แล้วไม่โกรธด้วยขอให้รณภพรอดกลับมาด้วยเถิดเราจะได้ทำอะไรตามใจปรารถนาเสียทีหรือว่าเป็นแผนลวงของดาวจะลวงหรือไม่ไม่สนละขอให้รณภพกลับมาเร็วๆได้ยิ่งดีทุกอย่างจะได้แจ่มชัด พิสมัยสกิจวราพรพร้อมกับกระซิบบอกเธอดูนะถ้ารณภพรอดกลับมารายการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเกิดขึ้นแน่ๆแต่ดาวถอยให้ดารัตแล้วนะเธอก็ได้ยิน คนอย่างดาวมีและจะถอยแม้แต่ก้าวเดียวที่พูดไปแบบนั้นเพื่อขุดบ่อล่อปลาต่างหากไม่เห็นเหรอปลาอย่างดารัตกระโจนเข้าบ่อทันที จริงด้วยแบบนี้ชัดเลยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเพื่อนโฉดหักเหลี่ยมรัก นายธนกะพันเอกถนัดและหนานบุญตันเดินรั้งท้ายขบวนพยายามผลัดเปลี่ยนกันใช้เครื่องมือสื่อสารไฮเทคที่นายธนกะนำมาจากญี่ปุ่นเพื่อใช้กับงานภาคพื้นดินย้อนรอยนี้เฉพาะติดต่อประสานงานกับหลายๆหน่วยงานที่ตนเองสังกัดเพื่อขอให้ช่วยค้นหารณภพเหราพันธ์ที่หายตัวไปจากหอตกที่แพร่ จริงๆแล้วหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้เร่งมือค้นหาอยู่แล้วซึ่งก็เชื่อกันว่ารอดตายเพียงคนเดียวแต่เวลาล่วงเลยมา1 คืนกับครึ่งวันก็ยังไร้ร่องรอยของรณภพ นายธนกะประกาศให้รางวัลแก่ผู้ที่พบตัวรณภพถึง3 ล้านบาท ส่วนป่าบริเวณที่คณะกำลังเดินย้อนรอยอยู่เป็นป่าที่เต็มไปด้วยดอยสูงทะมึนมากมายหลายสิบลูกสลับกับหุบเหวลึกเป็นร้อยร้อยเมตรนับสิบสิบหุบเช่นกันสัญญาณมือถือนั้นเป็นศูนย์หนทางที่ทุกคนในคณะนี้จะติดต่อกับรณภพปิดตายเช่นเดียวกับที่รณภพถ้ารอดตายจะติดต่อเข้ามาก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ทว่านายธนกะหัวหน้าคณะก็ยังสั่งให้เดินตามรอยประวัติศาสตร์สงครามโลกต่อไปไม่มีหยุดและสั่งหนานบุญตันเดินนำต่อไปไม่ให้ออกนอกเส้นทางด้วย กระทั่งเกือบ5 โมงเย็นหนานบุญตันกับผู้ใหญ่โด่งก็ค้นพบลำห้วยขนาดใหญ่ดูตามแผนที่แล้วชื่อห้วยปูลิงกว้างเกือบ10 เมตรลึกเกือบ3 เมตรน้ำใสก้นห้วยก็จริงแต่ใสสะอาดใช้อาบกินได้สบาย หนานบุญตันจึงสั่งคณะหยุดห้อยถุงนอนดักแด้อวกาศตามต้นไม้น้อยใหญ่ข้างๆห้วย ปกติถ้ามาถึงห้วยน้ำใสไหลเย็นเช่นนี้พวกผู้หญิงจะลิงโลดเตรียมลงสะสางเนื้อตัวเพราะผู้หญิงนั้นธรรมชาติบังคับให้ทุกแง่ทุกมุมในร่างกายจะต้องสะอาดสะอ้านตลอดเวลาแต่ครั้งนี้ต่างก็ไม่กระตือรือร้นใดๆที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะคิดถึงคนที่หายไปไม่ทราบว่าเป็นหรือตายนั่นเอง นายตำรวจหญิงทั้งสี่นั้นลงสะสางเนื้อตัวเงียบๆปกติแล้วดาริกากับดาลัดนั้นจะเสียงดังกว่าใครๆแต่เวลานี้ต่างก็หงอยเหงาเหมือนเหมือนกันหมด แม้แต่ลูกหาบกับผู้ใหญ่โด่งปกติถ้าเจอแหล่งน้ำใหญ่ๆแบบนี้จะต้องกระโดดลงน้ำโครมครามแต่เวลานี้ต่างก็ลงอาบกันเงียบๆแล้วรีบขึ้นไม่เล่นนานเหมือนที่แล้วแล้วมา ยูมิกับโยโกะนั้นนิ่งเฉยไม่สนเรื่องอาบน้ำแม้แต่อย่างใดต่างก็รีบขึ้นถุงนอนแล้วเก็บตัวเงียบอยู่ในนั้นไม่ยอมลงมาอีกเพราะมีเสบียงติดตัวอยู่แล้ว โยชิดะกับร้อยเอกอภินันท์เดินไปอาบน้ำพร้อมกันคุยกันเป็นภาษาไทยที่พอจะเข้าใจกันได้โดยโยชิดะเอ่ยประโยคแรก ผมรู้มาว่ารณภพมีเทพคุ้มครองไม่ใช่เหรอกัปตัน ครับผมก็ยินมาแบบนั้นไม่อย่างนั้นจะเก่งหรือครับนายทหารหนุ่มว่าลูกชายหัวหน้าคณะถามทันควันงั้นหอตกก็ไม่ตาย เรื่องนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ถ้ารณภพไม่เป็นอะไรป่านนี้น่าจะมีคนค้นพบแล้วนะครับเพราะวันเวลาก็ล่วงเลยไป1 คืนกับ1 วันเข้าไปแล้วผมสงสัยผีจะไม่คุ้มครองจริงเลยหายสาบสูญหรือไม่อาจจะกลายเป็นผีตายโหงเฝ้าป่าไปแล้วก็ได้ครับ ทำไมกลายเป็นผีตายโหงเฝ้าป่าละกัปตันโยชิดะถามพาซื่อ ก็ป่าที่หอตกน่ะเป็นป่าดงดิบนะสิคุณโยผีป่าจึงเยอะรณภพไม่ตายเพราะหอตกก็จริงแต่พอเดินในป่าก็คงโดนผีป่าหักคอตายกลายเป็นผีตายโหงเฝ้าป่า หนุ่มญี่ปุ่นส่ายหน้า ผมไม่เข้าใจระบบผีป่าอย่างที่กัปตันว่า ไม่เข้าใจน่ะดีแล้วเราพูดเรื่องอื่นกันเถอะคุณโยเพราะพูดเรื่องรณภพมาหนึ่งคืนก็หนึ่งวันเข้าไปแล้วทุกอย่างไม่มีปาฏิหาริย์หรอกเชื่อผมโครงการเราจะต้องเดินหน้านะคุณโย โยชิดะถอนใจเล็กน้อยแต่ผมเสียดายรณภพหนุ่มญี่ปุ่นพูดได้แค่นั้น จึงลงสะสางเนื้อตัวที่ห้อยปูลิงเสีย ผู้กองหนุ่มรู้สึกครึ้มอกครึ้มใจอย่างไรบอกไม่ถูกนับแต่รณภพขึ้นหอไปแล้วมีข่าวหอตกจึงพึมพำ หอตกเละทั้งลำไม่รอดแน่ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะวะไอ้รณภพแหม่งคุยนักคุยหนาว่าคนดีผีคุ้มไม่เห็นผีจะคุ้มตรงไหนเลยวะราคาคุยเว้ยคนอย่างนายมันชักจะดังมากไปแล้วผู้หญิงแถวแถวนี้แม่งเสือกดัดจริตมอบกายใจให้ไอ้โจรปล้นทองตัวนี้เป็นทิวแถวทีนี้เป็นไงพวกคุณเธอเตรียมมอบกายมอบใจให้ไอ้ผีตายโหงได้แล้ว ฮ่าฮ่า พูดถึงโครงการนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะต้องติดตามให้ถึงที่สุดสมบัติที่ทหารญี่ปุ่นขนมาจากพม่าเป็นตันๆจากนั้นร้อยเอกอภินันท์ก็ลงอาบน้ำห้วยปูลิงด้วยความสบายใจ ที่หมดศัตรูหัวใจและมองเห็นเป้าหมายสำคัญอยู่เบื้องหน้าที่เขาคิดไว้นั่นก็คือสมบัติที่ทหารญี่ปุ่นขนมาจากพม่าซึ่งถูกซ่อนอยู่ในถ้ำที่ไหนสักแห่งสองแห่งนั่นเอง ความมืดโรยตัวหนาทึบทั่วผืนป่าแห่งนี้มองไปทางไหนเห็นแต่เงาไม้ตะคุ่มตะคุ่มดูคล้ายผีป่านางไพรยืนทะเมินเรียงรายเสียงดนตรีไพรเริ่มบรรเลงรับกันเป็นทอดๆจนแสบแก้วหูอากาศรอบกายนั้นเริ่มเย็นเยียบลงเรื่อยๆ พอจันทร์เริ่มฉายแสงสรรพสิ่งเริ่มดูละออตาขึ้นไม่น่าประหวั่นพรั่นพรึงเหมือนตอนที่จันทรายังไม่โผล่พ้น หนานบุญตันรีบเช็คแผนที่ทหารเทียบกับลายแทงภาษาล้านนาต้นฉบับเข้าด้วยกันแล้วก็หันไปบอกนักการทูตทั้งสอง เวลานี้เราออกจากป่าปลายกำลังจะเข้าสู่ป่าแม่ฮ่องสอนเราเดินไปตามเส้นทางแล้วครับ นายธนากะเอ่ยตะกกตะกัก ครับหลายวันมานี่ลำบากท่านทั้งสองมาก ไม่เป็นไรกลับเป็นกำไรชีวิตยามบั้นปลายท่านทูตไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอกครับ พันเอกถนัดเอ่ยขึ้นหนานบุญตันก็บอกเช่นกันว่า เรามาเดินป่าจะได้สะดวกสบายเหมือนเดินห้างมันเป็นไปไม่ได้ท่านทูตโปรดวางใจครับ หนานบุญตันผมคิดอะไรได้อย่างเชิญท่านทูตว่ามาเถอะครับ นายธนากะสูดลมเข้าปอดลึกๆแล้วเอ่ยเป็นภาษาไทย คืนก่อนผีกะดงเข้าสิงโยโกะพูดภาษาไทยเหนือปลอทั้งที่โยโกะพูดภาษาไทยกลางก็แทบไม่ได้ผมจึงเชื่อว่าผีกะดงน่ะมีจริงแล้วรณภพก็จับผีเลี้ยงไว้ในร่างของนกเขาแมวที่พวกคุณเรียกนกเขาผีกะเพื่อรักษาบาดแผลซึ่งก็หายจริงหนานบุญตันผมว่าเราเชิญผีเข้าโยโกะอีกครั้งเดี๋ยวนี้เลยเพื่ออะไรเลยครับถามอะไรอะไรเกี่ยวกับคุณรณภพหาจะได้เรื่องหรือครับท่านทูต ไม่ลองก็ไม่รู้ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วรอข่าวจากทางการไทยมันเครียดนะหนานบุญตันเวลานี้อะไรอะไรก็มืดมนไปหมดผมคิดถึงรณภพมาก นายธนากะบอกเป็นเสียงกระซิบใบหน้าหม่นหมอง สุภาพบุรุษล้านนาหน้าถอดสีทันทีเพราะไม่กล้าที่จะล้อเล่นกับผีไม่ว่าจะเป็นผีใดๆในโลกจึงใจเต้นโครมครามแล้วก็บอกว่ามันน่ากลัวนะครับแต่ถ้าเป็นความประสงค์ของท่านทูตผมจะลองดู ว่าแล้วหนานบุญตันก็ไปยืนเด่นพร้อมกับแหงนหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้และป้องปากตะโกนเจ้ากะดงเอ็งซ่อนตัวอยู่ตรงไหนหรือว่าหนีหายไปแล้วระวังบ่วงบาดจะรัดคอเองนะ ทันทีทันใดนั้นเหนือบริเวณต้นไม้แดงขนาดใหญ่ก็มีเสียงขยับปีกดำพับพับพร้อมกับเสียงที่ดังก้องป่าบาดความรู้สึกของทุกคนกุ๊กกุ๊กกุ๊กว้าว หนานบุญตันเองก็พังงะถอยหลังนิดนึงตาเบิกกว้างแต่เมื่อรับงานมาแล้วก็ต้องสานต่อข่มความหวาดกลัวลงให้ได้แล้วตะโกนขึ้นไปเบาๆ พวกเราอยากจะคุยกับเองลงมาเข้าใครก็ได้ กุ๊กกุ๊กว้าว สิ้นเสียงร้องก้องป่า ทุกคนก็ต้องสะดุ้งเฮือกต่อเสียงร้องโหยหวนซึ่งเคยได้ยินกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อคืนวันก่อน ไอ้ โยโกะเท่านั้นเองคนทั้งหมดก็ไหวตัวเพราะรู้ดีว่าผีกะดงเข้าโยโกะอีกแล้วต่างเดินเป็นวิ่งมาที่ถุงนอนดักแด้ของโยโกะกับยูมิซึ่งเวลานี้ได้ลงจากถุงดักแด้เดินมาที่หน้ากองไฟที่ลูกหาบก่อไว้แล้วนั่งลงที่สันหินหน้ากองไฟนั่นเองแต่ผีกะดงในร่างของโยโกะไม่ได้นั่งนิ่งๆคงเอียงไปมาตามแบบฉบับของผีเข้านายธนกะพันเอกถนัดหนานบุญตันยูมิโยชิดะผู้ใหญ่โดงกับลูกหาบและนายตำรวจหญิงทั้งสี่ต่างก็ยืนล้อมรอบหน้ากองไฟเป็นวงกลมเพราะอากาศเย็นเยียบแล้วดูว่าผีกะดงทำไมเข้าโยโกะอีกทั้งที่รณภพสั่งให้อยู่ในร่างของนกเข้าแมวจนเรียกติดปากว่านกเขาผีกะถูกสั่งให้ตามคณะนี้ไปทุกหนทุกแห่ง ผู้ใหญ่โด่งรีบกระซิบต่อหนานบุญตัน พี่หนานทำไงดีครับคุณรณภพไม่อยู่ผมกลัวว่าใครจะเอามันไม่อยู่ ผมเชิญเข้ามาเองเมื่อถามถึงเรื่องราวของคุณรณภพคิดว่ามันคงไม่กล้าทำอะไรใครเพราะคุณรณภพใช้บ่วงบาดคล้องคอไว้แต่ถ้ามันทำอะไรผมก็พอมีคาถากำราบได้บ้างไม่จะไม่เก่งกล้าเท่าคุณรณภพแต่คิดว่าพอจะเอาอยู่เหลือครับงั้นผมค่อยเบาใจหน่อย นายธนกะจ้องอากับกิริยาเลขาส่วนตัวเขม็งเมื่อเห็นว่าเป็นไปตามที่ต้องการแล้วจึงหันมาทางหนานบุญตันกระซิบบอก ถามตามที่ผมอยากรู้กับถามตามที่พี่หนานอยากจะถามเถอะครับครับผู้ประสานงานพยักหน้ารับแล้วหันไปทางร่างนั้นซึ่งยังนั่งงนเงนเหมือนเดิมแล้วถามขึ้นเองเป็นใคร ข้ากะดงพวกเองต้องการอะไรบอกก่อนพวกเองไม่ใช่เพื่อนเล่นข้าต้องเคารพยำเกรงข้าให้มากๆไม่อย่างนั้นข้าจะไม่ช่วยพวกเอง เองไม่ช่วยอาจารย์รณภพเล่นงานเองแน่ผีกะดง บุญทองลูกหาบสวนทันควัน ผีกะดงในร่างสาวญี่ปุ่นตาแดงฉานเบิกโพลมไม่ต้องเอาบริวารเทพคมข้าข้าอยู่ของข้าดีๆนานบุญตันรีบปรามลูกหาบแล้วพยายามใช้คำถามอย่างระมัดระวัง ที่ข้าเรียกเองลงมาเข้าคนของข้าก็อยากจะถามว่าเวลานี้คุณรณภพอยู่ที่ไหนเป็นยังไง ใช้ให้ข้าเข้าร่างนกเขาข้าก็เข้าแล้วยังจะมาถามข้าอยู่อีกไม่รู้อะไรทั้งนั้น พันเอกถนัดลงทุนยกมือไหว้ได้โปรดเถอะผมเคารพท่านเสมอเพราะท่านเหนือมนุษย์อย่างพวกเราเจ้าคนนี้พูดดีข้าชอบคนที่เคารพข้าเจ้าต้องการอะไร อยากจะทราบว่าเวลานี้คุณรณภพอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไง ผีกะดงในร่างของโยโกะสั่นหน้าเรื่องของบริวารเทพเบื้องบนข้าไม่ยุ่งข้ามันแค่ผีชั้นตามดงตามป่าไม่เคยสร้างเวรสร้างกรรมกับผู้ใดข้าจึงไม่ต้องโดนเทพพวกนั้นมาลากคอไปลงนรกโลกันพวกเจ้าสั่งให้ข้าเข้าร่างนกเขาสั่งให้ข้าลายมนต์รักษาแผลข้าก็ทำหมดแล้วเรื่องอื่นข้าไม่รู้นานบุญตันสอดขึ้นเวลาเนี้ยเราต้องการทราบว่าคุณรณภพอยู่ที่ไหนเท่านั้นเองบอกไม่ได้หรือว่าไม่รู้กันแน่ ถึงรู้ข้าก็ไม่บอกเพราะมันไม่ใช่เรื่องของข้า เองไม่มีน้ำใจเลยนี่ว่าไอ้ผีกะดงข้าไม่รู้จักน้ำใจ แล้วรู้จักบ่วงบาดรัดคอไหม ผู้ประสานงานถามเสียงกระชาก รู้มันรัดคอข้าอยู่นี่ไงจะไม่ต้องมาขู่ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นจะทำก็แต่หน้าที่เท่านั้นพวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกข้าไปละก่อนไปข้าเตือนพวกเจ้าไกลรุงจะมีภัยโอ้ ว่าแล้วก็มีเสียงอาเจียนโอกอากดังออกมาจากปากโยโกะแล้วสาวญี่ปุ่นก็คออ่อนคอพับจนโยชิดะและร้อยเอกอภินันท์ต้องรีบเข้าประคองซ้ายขวาแล้วพาออกไปจากหน้ากองไฟกลับถุงนอนดักแด้โดยมีโยมิคอยประกบทางด้านหลังอีกที นายธนกะพันเอกถนัดและหนานมุนตันผิดหวังเป็นอย่างมากที่ผีกาดงที่รณภพเลี้ยงไว้ไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น จากนั้นทั้งสามก็ล่าถอยกลับถุงนอนดักแด้ปรึกษากันเบาๆส่วนพันเอกถนัดยังคงติดต่อกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องหอตกซึ่งก็ยังไม่พบรณภพที่หายตัวไปหน่วยงานที่รับผิดชอบจึงสันนิษฐานออกมาเป็นสองประเด็นคือประเด็นแรกรณภพอาจเสียชีวิตแล้วและโดนสัตว์ป่าแทะกินเนื้อจนหมดสิ้นประเด็นหลังอาจจะหลงทางเข้าป่าลึกจนอดอาหารหมดแรงอยู่ในหุบเหวที่ใดสักแห่งหนึ่งแล้วก็รอความช่วยเหลือ หน่วยงานที่รับผิดชอบยังคงส่งฮอออกค้นหาถึง2ลำส่วนทางภาคพื้นดินก็ได้ส่งคนออกค้นหาถึง3สายด้วยแต่ทว่าไร้เงาของรณภพเหราพันธ์ ผู้ใหญ่ทั้งสามปรึกษากันแล้วจะยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนจะตั้งหลักรอรับข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่นี่เนื่องจากสถานที่แห่งนี้เป็นป่าร่มครึ้มใกล้กับห้วยปูลิงอันอุดมสมบูรณ์ทั้งน้ำอาบและกินและจะไม่ส่งใครออกติดตามค้นหาเนื่องจากนายธนากะได้ว่าจ้างหน่วยค้นหาพิเศษไว้แล้ว โยโกะถูกร้อยเอกอภินันท์กับโยชิดะประคองมาจนถึงถุงนอนดักแด้โดยมียูมิประกบใกล้ชิดเลขาส่วนตัวนายธนากะมีอาการอิดโรยเช่นคนที่ถูกผีเข้าเธอถามกราดเสียงแหบโหย ผีป่าเข้าฉันอีกแล้วใช่ไหมต่างก็พยักหน้าพร้อมเพรียงกัน ท่านทูตถามอะไรอะไรใช่ไหมโยชิดะพยักหน้าแล้วรีบบอก ถามเรื่องรณภพหายตัวไปจากหอที่ตกนักบินช่างเครื่องเสียชีวิตหมดแต่ไม่ได้เรื่องเพราะผีป่าไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้น เป็นอันว่าจนป่านนี้แล้วทางการไทยยังค้นไม่พบใช่ไหมกัปตันครับผมคิดว่าคงเสียชีวิตไปแล้วเพราะทีมค้นหาของทางการไทยสันนิษฐานว่าอาจจะหลงป่าหมดแรงแล้วก็โดนเสือขบขมอง จริงเหรอกัปตัน ยูมิกับโยโกะถามหน้าตาตื่นจริงคิดดูสิครับเครื่องเละทั้งลำนักบินช่างเครื่องตายเกลี้ยงแทบจะหาชิ้นส่วนไม่เจอแล้วรณภพกับมนุษย์มีเนื้อหนังจะรอดหรือครับผมว่าเราควรทำใจได้แล้วเรื่องนี้เพราะเราจะต้องเดินหน้ากันต่อ แต่ฉันคิดถึงรณภพเขาคือเทพเจ้าของพวกเรา ยูมิเถียงทั้งน้ำตาแล้วสะอื้นออกมาดังๆโยโกะก็น้ำตาคลอเบ้าด้วยฉันขอให้เขารอดด้วยเถอะพวกเราคิดถึงเขานะ พ่อก็พยายามทุกวิถีทางอยู่แล้วจ้างหน่วยค้นหาพิเศษอีกชุดร่วมกับทางการไทยหวังว่าเขาจะรอดเพราะตราบใดที่ยังไม่พบศพรณภพตราบนั้นก็อาจจะพบชีวิตเป็นๆของเขา โยชิดะพูดออกมาจากใจ ทว่ากลับไม่ถูกใจร้อยเอกอภินันท์เพราะนายทหารหนุ่มมีอคติกับรณภพตลอดเวลาแม้จะเป็นนายทหารเป็นสุภาพบุรุษที่พร้อมจะปกป้องผืนแผ่นดินรักชาติรักสถาบันแต่ยังมีกิเลสบางอย่างครอบงำ ใจจึงร้อนรุ่มไฟสุมทรวงอยู่ตลอดเวลาเขาจึงอยู่อย่างไม่เป็นสุขดวงตาเห็นธรรมแต่เป็นธรรมมหาวิบากที่เร่าร้อนริษยาอยู่ตลอดเวลา ด้านนายตำรวจหญิงทั้งสี่แม้จะแกร่งกล้าสักเพียงใดเวลานี้เท่ากับขาดยอดขุนพลพวกเธอทั้งสี่จึงขวัญเสียไม่ผิดจงอางไร้ศีรษะ เท่านั้นยังไม่พอยังเกิดศึกทางใจขึ้นอย่างสุดที่จะระงับยับยั้งใจได้นั่นก็คือดาริกาถูกศรรักรณภพปักซวงจนยากที่จะถอน ดาลัดอีกคนกลับถูกกามเทพแสนกลเล่นงานอย่างเงียบๆรู้ตัวอีกทีเมื่อรณภพนั้นขึ้นหอจากไป เธอโหยหาแทบขาดใจและแทบทรงกายไม่อยู่รู้ในทันใดว่าเธอต้องศรรักเข้าให้แล้วอย่างจังแต่เป็นรักซ้อนซ่อนรักยากนักที่จะบอกใครแต่เธอก็เก็บอาการนั้นไม่อยู่จนเรื่องรู้ถึงหูดาริกาเพื่อนรักจนได้การที่รณภพหายไปจากโลกนี้เลยยังจะดีเสียกว่าที่จะไม่เกิดคดีทางใจใดๆ ทุกอย่างก็คงเงียบหายกลายเป็นตำนานรักไป แต่ถ้ารณภพกลับมาจะเกิดคดีทางใจขึ้นทันทีนั่นก็คือคดีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด นายตำรวจหญิงทั้งสี่ขึ้นนอนในถุงดักแด้ของใครของมันไม่มีเสียงคุยจอกแจกจอแจเช่นทุกครั้งที่ผ่านมามีแต่ความเงียบเหงาครอบงำกลายเป็นว่าค่ำคืนนี้นอกจากความเงียบสงัดจะปกคลุมป่าอาการเงียบงันก็ยังเกาะกลุ่มจิตใจทุกคนด้วยเพราะแต่ละคนนั้นคิดถึงแต่เขาคนนั้นแม้ยามหลับยามตื่น ร้อยตำรวจตรีหญิงดาริกาพิษนภาจะหลับไปเป็นเวลานานเท่าไหร่ไม่อาจจะทราบได้ตื่นขึ้นมายังนอนอยู่ในถุงนอนดักแด้อวกาศแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวต่อสิ่งนั้นที่ลอยเด่นมาตรงหน้าเป็นภาพที่เห็นแต่ในหนังเท่านั้นนั่นก็คือมีแต่ใบหน้าไม่มีลำตัวเครื่องในตับไตไส้พุงห้อยโตงเตงและมีแสงไฟนวลจ้าออกมาจากรูจมูกทั้งสอง ผีกระสือแม้นายตำรวจหญิงจะมีจิตใจกล้าแกร่งสักเพียงใดเคยเคียงคู่กับเขาคนนั้นเผอิญกับสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งนี้เห็นจะจะตรงหน้าคนเดียวเธอตาเบิกโพลงตัวแข็งทื่อราวกับโดนผีอำจริงๆแล้วก็โดนกระสืออำนั่นเอง แทนที่ผีกระสือตัวนั้นจะลอยผ่านหน้าไปกลับหยุดนิ่งตรงหน้าเครื่องในห้อยตรงเตงเหม็นขาวหึ่งจนนายตำรวจหญิงแทบจะอาเจียนออกมาใบหน้าเหี่ยวย่นผมเผ้ารุงรังตาเบิกถลนแดงก่ำไฟสว่างออกจากรูจมูกพอที่จะมองเห็นอะไรอะไรได้ใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้นจ้องมองมาเขม็งแล้วเปล่งเสียงแหบโหยออกมา พวกเอ็งไปจากที่นี่ซะไม่อย่างนั้นพวกเอ็งตาย ดาริกาออกแรงสดลมเข้าปอดอย่างหนักหน่วงเพราะคล้ายถูกกดทับพอปล่อยกระแทกลมออกทางจมูกเสียงดังสู้ยาวเหยียดราวกับยกอะไรอะไรออกจากหน้าอกซึ่งคล้ายๆโดนผีอำเธอขยับปากตะเบงออกไปสุดเสียงผีกระสือ หนังนี่เอ็งหูหนวกหรือยังไงข้าบอกให้เอ็งไปจากที่นี่ซะโอ๊ยน่ากลัวอะไรอย่างนี้ทำไมต้องไล่พวกฉันด้วยเธอใจระทึกแล้วก็กลั้นใจถามออกไป พวกเอ็งมายุ่มยามในถิ่นหากินพวกข้าทำไมไป มาอย่างนั้นเห็นดีกัน พวกฉันนอนในถุงนอนบนกิ่งไม้ไม่ได้ไปรบกวนถิ่นหากินอะไรใครเอ็งไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นข้าบอกให้ไปก็ต้องไป ยายแก่หน้าเหี่ยวมีแต่เครื่องในห้อยตรงแตงออกปากไล่เสียงแหบโหยแต่ตาเบิกโพลงแดงฉาน ฉันไม่ไปเพราะไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครดาริกายืนกรานพร้อมกระดกปากกระบอกปืนยิงเร็วขึ้นได้ระดับงั้นเองตายสิ้นเสียงของผีดั้งเดิมของไทยลิ้นแดงฉานยาวม้วนตวัดตีใบหน้าของดาริกาอย่างรวดเร็วในเสี้ยววินาทีนั้นเช่นกันนายตำรวจหญิงตวัดปากกระบอกปืนในระดับขั้วเครื่องในแล้วเหนี่ยวไกปืนเปรี้ยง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  กรี๊ด ร่างที่เครื่องในห้อยตรงเตงนั้นกรีดร้องสุดเสียงตกวูบลงไปเห็นได้ถนัดแต่ไม่โดนอะไรทั้งสิ้นทั้งที่แกยืนห่างแค่3 เมตรเท่านั้นเองเฮ้มพวกเอ็งจะต้องตายหมด แทนคำตอบดาริกาเหนี่ยวใส่อีกชุดหนึ่งเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงกรี๊ด กระสือตัวนั้นกรีดร้องต่อเสียงปืนอีกครั้งแต่ก็ไม่โดนกระสุนเหมือนเดิมมันก็ไม่ยอมถอยหนีละลิ้วเข้ามาทำร้ายดาริกาอีก จากเสียงปืนที่ดังรัวสนั่นหวั่นไหวก้องป่ายามรุ่งสางปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาอย่างตระหนกตกใจโดยเฉพาะดาลัดวราพรและพิสมัยซึ่งอยู่ห่างกันแค่ 3-4 เมตรต่างก็เบี่ยงตัวลงจากถุงนอนดักแด้อย่างรวดเร็วกระชับปืนยิงเร็วคู่กายและเห็นผีกระสือเต็มสองตาต่างก็หลุดปากออกมาผีกระสือ ยิงมันไม่ถูกไปเรียกพี่หนานบุญตันมาแล้วดาริกาบอกเสียงรัวเท่านั้นเองพิสมัยก็เพ่นอ้าวไปทางกองไฟดาริกาดาลัดและวราพรต่างก็คุมเชิงผีกระสือไว้เพราะยิงไม่ถูกผีกระสือเองก็ไม่ยอมหนีพยายามที่จะใช้ลิ้นแลบยาวเท่าใบพายเล่นงานสามนายตำรวจหญิงวิ่งหลบเป็นพันละวัน ปกติของผีกระสือทั่วๆไปนั้นเมื่อเห็นคนจะรีบลอยละลิ้วหนียิ่งโดนยิงสนั่นหวั่นไหวด้วยแล้วจะพาเครื่องในเพ่นลอยละลิ้วแต่ผีกระสือเฒ่าตัวนี้ไม่ยอมหนีกลับจะขับไล่ฝ่ายมนุษย์ให้ออกไปจากที่แห่งนี้ให้ได้มันจึงลอยวนแล้วก็ออกปากไล่ ไปซะจากที่นี้หนานบุญตันนายธนกะพันเอกถนัดและร้อยเอกอภินันท์วิ่งมาถึงเมื่อประจักษ์ชัดต่อสายตาคนทั้งสี่ถึงกับเบิกตากว้างปากคอสั่นเพราะเพิ่งจะเห็นจะจะเป็นครั้งแรกในชีวิตหลุดปากเป็นเสียงเดียวกันกระสือนายตำรวจหญิงทั้งสี่ยังคงคุมเชิงอยู่ปืนทุกกระบอกพร้อมยิงแม้จะยิงไม่ถูกแต่ยิงแล้วก็มีเสียงกรีดบ่งบอกว่ามันสะดุ้งเสียงปืนเท่านั้นทำให้ทั้งสี่นึกถึงรณภพขึ้นมาทันทีถ้าเขาอยู่ป่านนี้ผีกระสือได้เห็นดีกันแน่ ดาริการีบรายงานเสียงรัวเร็วกระสือเฒ่ามันไล่พวกเราให้ไปจากที่นี้ยิงมันไม่ถูกค่ะ พันเอกถนัดถึงกับเข่าอ่อนหลุดปากเสียงสั่นเครือผีกระสือมีจริงๆนะนี่น่ากลัวเหลือเกินร้อยเอกอภินันตาเบิกโพลงเช่นกันบอกพลางขยี้ตาตัวเองพระเจ้าของจริงเป็นอย่างนี้เหรอ หนานบุญตันร่ายบทคาถาพูดผีป้องกันตนเองและขยับไปยืนใกล้ที่สุดพร้อมกับเอ่ยขึ้น เองมันกระสือเทาปกติกระสือมันหนีคนยิ่งเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวมันยิ่งหนีเร็วแต่เองไม่ยอมหนีแสดงว่าเองเป็นพญากระสือใช่ไหม ใช่ข้าคือแม่เฒ่า100 ปีเป็นใหญ่ในกระสือทั้งหมด ตอบโต้เสียงแหบโหยตาลุกโพลงแดงฉานทำไมเองไม่หนีไปวะแม่เฒ่ากระสือหนานบุญตันถามเข้าประเด็นจะหนีไปทำไมในเมื่อข้าเป็นแม่เฒ่าเพราะพวกเองทำอะไรข้าไม่ได้พวกเองต่างหากที่จะต้องไปจากที่นี่เพราะนี่มันคือถิ่นของพวกข้า พวกข้าไม่ได้มายึดครองบริเวณนี้นี่นามาพักผ่อนคืนสองคืนก็จะไปแล้วยายจะต้องมาไล่กันกี่คืนก็ไม่ได้บอกเสียงกระชากไม่ยอมเป็นมิตรและก็ไม่ผ่อนปรนใดๆทั้งสิ้นบ้าไม่มีคุณธรรมนี่ว่าถึงได้เป็นผีชั้นต่ำกินแต่กบแต่เขียดไปไหนก็มีแต่ใส่กระพุงเหม็นคาวแทบจะอ้วก หนานบุญตันว่าใส่หน้า กระสือเฒ่าแทบจะกรีดออกมาแต่ก็โต้เสียงแหบโหยข้ารู้ว่าเจ้ามีวิชาอาคมแต่คนอื่นน่ะไม่มียังขืนอยู่ที่นี่อีกข้ากับบริวารเอาตายแน่ๆนายธนกะสอดเสียงแปร่งหูเราคอยถุงนอนเหมือนดักแด้บนต้นไม้ไม่ได้ทำความเดือดร้อนแก่แม่เฒ่าทำไมต้องเดือดร้อนไล่พวกเราด้วย เอ็งเป็นแจ็คเหรอ ผมเป็นญี่ปุ่นนายธนกะรีบบอกแบบพาเซอร์นางพญากระสือเฒ่าต้องรีบเบิกตากว้างเอ็งเป็นญี่ปุ่นดีมากเลยข้าต้องการแก้แค้นทหารญี่ปุ่นทุกคน ขณะนั้นผู้ใหญ่โด่งกับพวกเข้ามายังที่แห่งนั้นท่านได้ยินประโยคนี้จึงรีบถามทันที แม่เฒ่ามีความแค้นอะไรกับทหารญี่ปุ่นบอกมาสิ